สวัสดีค่ะ แม่ปานะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองเนาะก็เริ่มมาเจอกับแคลโคป้าได้ยังไง เพราะว่าลูกสาวคนโตเนี่ยตอนนี้อายุ 11 ปีค่ะ เข้าสู่วัยที่กำลังจะมีประจำเดือนกันละปาก็เริ่มกังวลว่าน้องจะไม่สูงจะโตไม่ทันเพื่อน เพราะค่อนข้างเป็นคนตัวเล็กที่สุดในห้อง ก็เลยสรรหาสารพัดที่จะมาให้ลูกทาน แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนทานน้อย เราก็จะอัดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อค่อนข้างยาก แล้วก็ควบคุมอาหารกลางวันในแต่ละวันก็ค่อนข้างยากด้วย เพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าลูกทานอะไรบ้างที่โรงเรียน ก็ด้วยความสบายใจก็คือว่าหาอาหารเสริมมาให้ลูกทาน อันนี้จะเป็นการที่ตอบโจทย์ที่สุด จนปาก็หามาหลายแบรนด์ค่ะ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ จนมาเจอกับแคลโคป้าตัวนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเขามีสารอาหารหลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับลูกสาวคนโตเนี่ยค่อนข้างครบเลย เพราะว่ามีทั้งเรื่องของส่วนสูง เรื่องของการเจริญอาหาร นอนหลับสมาธิดี เพราะว่าเขากำลังเข้าสู่มัธยมหนึ่งแล้วเนาะ ก็ค่อนข้างจะเรียนหนักมากค่ะ ก็เลยว่าอยากจะให้เขาลองดู แล้วก็พอให้เขาลองวันแรกเนี่ยน้องเขาโอเคกับเรื่องรสชาติมาก เราก็เลยว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ลูกทานแล้วก็ไม่ต้องบังคับฝืนใจลูก happy ในการที่จะสามารถทานเองได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องทะเลาะกับลูกอะมันเป็นอะไรที่แบบ happy ดีค่ะ ก็ทุกเช้าเขาก็จะลุกขึ้นมาชงเองทาน แล้วก็เราก็ happy แล้วว่าวันนี้ลูกเรามีสารอาหารที่เพียงพอละสำหรับ1วัน ไม่ว่ากลางวันเขาจะไปทานแค่ขนมห่อ1ซองไอติม1แท่งหรือข้าวเหนียวแคบหมู เราก็ happy ละเราสบายใจแล้วแล้วตอนเย็นกลับมาทานอีก1ซองก่อนนอน ผลที่ได้จากลูกสาวคนโตเนี่ยพี่ปารู้สึกว่าเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยก็ให้แต่ลูกสาวคนเดียวทาน พอมาให้ลูกชายทานด้วยเนี่ยด้วยความที่ลูกชายเนี่ย activity ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนซนแล้วก็ออกกำลังกายเยอะผลลัพธ์เรื่องส่วนสูงจะเห็นชัดกว่าลูกสาวค่อนข้างมากเลย เพราะว่าภายในแค่ 2 สัปดาห์เนี่ยจากที่เพื่อนห้องเดียวกันเนี่ยบางคนเขาก็ตัวเท่ากันละ แล้วอยู่ดีๆ พอมาทานตัวนี้ได้ประมาณ 2-3 กล่องเนี่ยส่วนสูงเขาดีขึ้นมาเลย อันนี้ก็สัมพันธ์กับเรื่องนอนหลับ แล้วก็เขาเป็นคนเล่นกีฬาหนักมาก ก็เลยเห็นผล คิดว่าถ้าเกิดว่าลูกได้มีการออกกำลังกายเนี่ยน่าจะเห็นผลลัพธ์ได้ดีกว่าลูกสาวที่อยู่เฉยๆค่ะ อีกผลลัพธ์หนึ่งซึ่งปาเพิ่งเห็นเนื่องจากว่าเพิ่งได้รับเกรดของลูกนะคะ คะแนนสอบก่อนหน้านี้คะแนนสอบเนี่ยปาไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะมีคะแนนสูงหรือต่ำแค่ไหนแค่เขาไม่แย่ไปกว่าเดิม เพราะว่าปาจะมีกำหนดเวลาให้ลูกเล่นมือถือได้เล่นเกมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเกรดแย่ลงแสดงว่าคุณไม่มีวินัยในการ control ตัวเอง ให้โฟกัสเรื่องเรียนได้ แต่พอทานตรงนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคะแนนเขากลับเพิ่มขึ้นแบบเราไม่ได้คาดหวัง เราไม่ได้ติว เราไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าลูกเราจะต้องได้คะแนนดี แต่มันเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกับเด็กที่ตั้งใจเรียนด้วยกันแข่งกันเรียนมาเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องคะแนนเขาสูงขึ้น ก็อยากฝากถึงแม่ๆทุกคนนะคะ ที่มีปัญหากังวลใจ สำหรับลูกๆที่แบบทั้งทานยากทานน้อย ทานไม่ครบตัวเล็กสมาธิไม่ดี เป็นห่วงลูกเรื่องการใช้สายตากับพวกเทคโนโลยี iPad จอมือถือหรือว่าจอทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าไม่ต้องไปหาหลายตัวเลยค่ะแคลโคป้าตัวเดียวเนี่ยค่ะจบเลยค่ะในแก้วเดียว สามารถที่จะให้ลูกทานได้โดยที่เราไม่ต้อง fighting กับลูกเลย เขาสามารถมีวินัยในการทานเองได้เพราะมันอร่อยมากค่ะ